สวัสดีครับ Chanchai Garden วันนี้เราพามา ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ โดยสูตรของผมเนี่ยง่ายมาก ไม่ใส่อะไรเลย <laughs> แดงในสามวันอะเหลือเชื่อปะ บางคนเขาทำกันเป็นเดือนสองเดือนยังไม่แดงอะของผมเนี่ยสามวันแดงเลย เดี๋ยวมาดูนะว่าผมใส่อะไรบ้าง แน่นอนนะฮะ อย่างแรกไข่ ไข่ธรรมดานี่นะครับ สูตรคนอื่นเนี่ย โอ้เขาจะใส่น้ำปงน้ำปลากะปิผงชูรส โอ้ เยอะแยะตะแปะไก่นะ ผมบอกเลยว่าไร้สาระครับผม คือจุลินทรีย์ตัวนี้เขา อาหารหลักก็คือไข่นะครับ ไข่เน่าเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นเยอะแยะวุ่นวายนะฮะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมน้ำก่อนนะครับ โดยผมเลือกใช้เป็นถังหกลิตรเนาะ แต่ว่าใส่น้ำเนี่ยไปแค่ประมาณ ห้าลิตรกว่าๆ เหลือพื้นที่ไปให้เขาหายใจนิดนึง กับเผื่อเราเติมของเราลงไปนะครับ โดยน้ำเนี่ยผมจะไม่ใช้น้ำสระน้ำอะไรเลย น้ำประปานี่แหละครับ ดีที่สุดเพราะว่าน้ำสระเนี่ยบางทีมันมีจุลินทรีย์ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แล้วก็พอเราเติมตัวหัวเชื้อสังเคราะห์แสงลงไปเนี่ย มันจะไปไปกัดกันนะ ทำให้มันโตช้าหน่อย ก็เลยเอาน้ำประปาเนี่ยครับ แล้วเราก็ลองนะครับ ทิ้งไว้สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ให้คลอรีนเขาหายก่อน อีกวันนึงอ่ะเราก็มาทำกันได้นะครับ โดยสูตรของผมเนี่ย เราจะใส่ไข่ลงไปนะครับ ประมาณ สาม ช้อน เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้ใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับ แกลลอนละสามช้อนเนาะ เราอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ ที่ใส่เยอะเกินไปแบบว่าอาหารมันเยอะ มันก็จะแดงช้าหรือว่าไม่แดงไปอีก ต่อไปเราก็จะใส่หัวเชื้อนี่ครับลงไป ปกติเดี๋ยวเขาจะนอนก้นหน่อยครับ เราก็ เขย่าเขาสักหน่อยนึง แล้วก็เปลือกไข่นี่นะครับ เราไม่ต้องใส่ลงไปเนาะ บางสูตรเนี่ยเขาให้ใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยว่าจะได้ธาตุอาหารอะไรเงี้ย โอ้ไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราเอาไปใช้เนี่ย มันจะเป็นตะกอนเปลือกไข่อยู่ข้างล่าง เวลาเราจะฉีดพ่นเนี่ย มันจะไปตันเครื่องฉีดน้ำของเราอีกวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องใส่เลยดีกว่านะฮะ ใสๆ โอ้โห สีสวยมากครับผม อ่า ทีนี้หัวเชื้อนะครับ สูตรของผมเนี่ยจะใส่อยู่หนึ่งถังเนี่ย แปดช้อนด้วยกัน ใส่ไปครับ หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อาวุธลับของเราผมจะใส่อะไรลงไปทำให้แดงในสามวัน เอาละครับ หลังจากที่ผมได้เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะใส่เกินก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่เยอะก็ดีเหมือนกัน ต่อไปนะครับ พระเอกของเราเคล็ดลับของผมนะฮะ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นั่นเองครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวหัวเชื้อนะครับ ที่ผม หมักขยายมาเองเนาะ ก็ตัวเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ก็มันจะช่วยเพิ่มจำนวนสังเคราะห์แสงของเราเนี่ยแหละ ให้มันขยายตัวเร็วขึ้น โดยตัวเนี้ย ผมใส่ไม่เยอะนะครับ แค่หนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งแกลลอนนะ หนึ่งช้อนแค่นี้แหละครับ พอเลยนะ อย่าใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ กลายเป็น อี เอ็ม ไปทั้งหมดนะครับ มันจะไม่ใช่สังเคราะห์แสงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับโดยเฉพาะสูตรของผมเลย เป็นครั้งแรกนะ ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ เอาละครับ หลังจากที่เราใส่ ไข่ ใส่หัวเชื้อสังเคราะห์แสง แล้วก็ใส่ อี เอ็ม เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดฝา เขย่าครับ ให้มันเข้ากันนะฮะ จากนั้นเราก็ จะนำไปวางนะครับ โดยเทคนิคของผมเนี่ย วางไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับผม ให้เขาได้รับแสงแดดรำไรนะครับ อย่าไปวางโดยให้ถูกแดดโดยตรงนะครับ อ่า นี่ผมวางไว้ใต้ต้นสัตบรรณนะครับ ถ้าเกิดเราโดนความร้อนเยอะเกิน แล้วก็มันร้อนจัดเนี่ย จุลินทรีย์ตายได้เลยนะครับ ที่ห้ามทำเนี่ยก็คือ เอาวางบนฟุตปาดบนกระเบื้องเนี่ยครับ ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่ามันจะร้อน อย่างวางทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันไม่ควรทำ มันร้อนแล้วก็จุลินทรีย์มันตายนะครับ บางทีมันก็แดงบ้างไม่แดงบ้างนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ยกมาวางนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่านะครับ ก็สังเกตสีนะครับ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ รายวันเลยนะ ว่าผมโม้หรือเปล่า สามวันแดงจริงหรือเปล่านะครับ จะหาว่าผมโม้อีกแหม เอาละครับ นี่ก็คือวันที่สองนะฮะ จะเห็นได้ว่าจากสีชมพูเนี่ย เราเริ่มจะออกแดงๆเข้มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้แดงแจ๋เลย เชื่อผมเปล่า เอาละครับทุกคน และก็ถึงวันที่เรารอคอยวันที่สามนะฮะ ชะแนมโอ้โห เป็นไง ผมโม้หรือเปล่าว่ามันสามวันแดงอะ่ะ ไม่ได้โม้นะ ของจริงนะ สูตรผมอะ่ะ เออ ไม่ได้เปลี่ยนขวดด้วย เป็นไง สุดยอดไหม แต่ว่าก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ถ้าจะแนะนำก็คือ สิบสี่ วันขึ้นไปนะครับ จุลินทรีย์เขาจะแบ่งตัวได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปละ แต่ว่าถ้าจะดีมากๆเลยเนี่ย ควรจะ หนึ่ง เดือนนะครับ เขาก็จะขยายตัวเต็มที่เนาะ ก็ จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าใครรีบก็ สิบสี่ วัน แต่ผมทำให้ดูเลยว่ามันแดงชัวร์ๆเนาะ ไม่ต้องรอแบบบางคนรอเป็นเดือน สองเดือนเงี้ย ยังไม่แดงเงี้ย สูตรผมก็ง่ายๆนะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ตามที่ผมบอกอะ แค่นั้นแหละ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ลองไปทำตามสูตรผมกันดูนะ แล้วก็มาแชร์กันดูว่า ผมโม้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ